นครราชสีมา วันที่ 25 พฤศจิกายน 2551 ตะวันรอนจนลาลับ ภายในตรอกสมอราย ใกล้ตลาดสดย่าโม ผู้คนชาวบ้าน ยังพลุกพล่านขวักไขว่ มีทั้งพ่อค้าแม่ขาย และเด็กนักเรียนนักศึกษา เดินสวนกันไปมาไม่ขาดสาย ริมทางห่างจากหน้าอพาร์ตเมนต์ทัศนียารมณ์พอสมควร ยามาฮ่ามีโอสีแสดสลับขาว ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน จอดดับเครื่องเงียบกริบ ไม่มีใครจะใส่ใจสังเกตสังกาว่า มันมาจอดตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ บนอานมอเตอร์ไซค์มีบุรุษฉกรรจ์สองนาย นั่งคล่อมอานสงบนิ่ง แต่ความกระวนกระวายที่พยายามซ่อนเร้นเก็บงำก็ยังพอมองเห็นได้ไม่ยากนักมันบอกว่าทั้งคู่กำลังรอคอยบางอย่างนั่งเคร่งเครียดอึดอัดกันอยู่เป็นอีกพักคนซ้อนท้ายซึ่งวัยประมาณ30ไว้ผมสั้นเกลียน ใส่เสื้อลายแขนยาวปล่อยชายคลุมทับเอวกางเกงยีน ก็เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงหงุดหงิดจะมาแน่หรือเปล่าวะบัดดี้ที่นั่งเกาะแฮนด์ซ้อนตามองท้องฟ้าแวบหนึ่ง ก่อนตอบคลึมๆไม่น่าถาม เรามาเฝ้ากันอยู่นานสักกี่มากน้อย ก็ร่วมอาทิตย์ละเคยมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไหม ไม่ มันก็มาเป็นประจำสม่ำเสมอ มีวันนี้แหละที่ผิดปกติ ไอ้ห่าจะมืดค่ำอยู่รอมร่อยังไม่เห็นโผล่มาเลย อาจจะติดโน่นติดนี่เลยช้ามั่งแต่ยังไงก็ต้องมารับลูกสาวไปกินข้าวเย็นเพื่อมันไปรับจากโรงเรียนล่ะ เราก็รอกันเหงือกแห้งสิ เฮ้ย รับที่แมนชั่นสะดวกกว่า ให้เด็กเดินมาใกล้นิดเดียวไม่ต้องไปวุ่นวายกับรถราแถวหน้าโรงเรียน แต่ว่าไม่มีแต่นะเชื่อข้า อดใจรอหน่อยละกันหนุ่มผมเกลียนไม่วายบ่นอุบอิบอีก 2-3 คำ แล้วปิดปากนิ่งเงียบโตโยต้าวีโก้สีดำ ติดแผ่นป้ายทะเบียนนครราชสีมาถูกแตะเบรกชะลอความเร็วก่อนเบนหัวเลี้ยวเข้าตรอกสมอรายอย่างนิ่มนวล พลขับหลังพวงมาลัย คือบุรุษร่างท้วมวัย 47 ผิวค่อนข้างขาวบอกลักษณะเชื้อจีน อิทธิพัฒน์ตั้งเพชรสิริพงศ์ หรือตุ๋ย ซึ่งแทนที่จะมุ่งทำมาค้าขายอย่างเดียวตามแบบฉบับลูกคนจีนทั่วไป เขากลับเล่นการเมืองท้องถิ่นอีกต่างหากและก็ประสบความสำเร็จได้รับการเลือกตั้งเป็นกำนันตำบลมาบกลาดอำเภอพระทอง สุปรวี ภรรยาวัย 42 ที่นั่งเคียงข้าง ก็หยอกเสมอไร เธอฝ่าฟันขึ้น ถึงตำแหน่งนายกอบต.ตำบลเดียวกัน เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ซึ่งความจริงทั้งคู่ควรจะพักอาศัยอยู่ในท้องที่อันเป็นเขตรับผิดชอบแต่สองสามีภรรยา พร้อมทั้งบุตรีวัยรุ่น ซึ่งยังศึกษาอยู่ที่ โรงเรียนมารีวิทยา กลับมาเช่าห้องหมายเลข 2308 ของทัศนียารมณ์อพาร์ตเมนต์เป็นที่พัก รุ่งเช้าก็ขับรถพากันไปทำงาน ที่ตำบลมาบกราด ห่างจากตัวจังหวัดประมาณ50กิโลเมตรเลิกงานก็ต้องถอดสังขารกลับอีก50กิโลเมตร เป็นแบบนี้เช่นทุกวัน ยอมลงทุนเหน็ดเหนื่อยกันขนาดนี้ จะด้วยเหตุผลที่ว่าห่วงใยธิดาสาวต้องมาอยู่เป็นเพื่อน คอยปกป้องคุ้มครอง และให้ความอบอุ่น ก็ดูจะไม่มีน้ำหนักเต็มร้อย เพราะเรื่องลูก ทางเลือกที่หมดเปลือง และเหนื่อยน้อยกว่ายังมีอีกมากมายหลายวิธี มันน่าจะมีสาเหตุอื่นที่เป็นปัจจัยหลักอีกต่างหาก ซึ่งใครก็ไม่อาจรู้ดีเท่าเจ้าตัว กำนันตุ๋ย ปาดพวงมาลัยเบี่ยงลำปิกอัพ4ประตู เข้าชิดขอบทาง เมื่อถึงหน้าอาคารอพาร์ตเมนต์ที่พัก ย้ำเบรกหยุดกึกก่อนหันไปเลิกคิ้วกับภรรยา ลูกยังอยู่ที่โรงเรียนใช่ไหม คนนั่งเคียงข้างพยักหน้า ผลักประตูซ้ายเปิดวาบค่ะ ตอนสุโทรถามแกยังเรียนอยู่เลย งั้นก็คงต้องรอกันนาน ไม่นานหรอกป่านนี้หมดชั่วโมงเตรียมตัวกลับแล้วด้วยซ้ำ สุจะขึ้นไปรอลูกบนห้องสิท่า ค่ะพี่ตุ๋ยจะขึ้นไปด้วยกันหรือเปล่า ไม่ละ พี่รอข้างล่างก็ได้ จบคำเขาบิดกุญแจสวิตช์ตัดกระแสไฟดับเครื่องยนต์และยันประตูขวาเปิดกว้างผู้เป็นภรรยาก้าวลงจากเบาะสาวเท้าผละไปยังอาคาร3ชั้น อย่างไม่เร่งร้อนขณะเดียวกันก็มีสายตาดุกระด้างเย็นชาคอยจับตามทุกระยะเจ้าของสายตาไม่ใช่ใครที่ไหน สองหนุ่มฉกรรจ์บนอานยามาฮ่ามีโอ พอร่างท้วม ของสุประวีตั้งเพชรสิริพงษ์ หายลับเข้าไปในตัวอาคารคนขี่ก็สตาร์ทเครื่องมอเตอร์ไซค์สีแสดสลับขาว คำรามกระหึ่มขึ้นฉับพลัน เสียงเกล่งแหลมใสที่กรีดลั่นกระทบหู ทำให้กำนันตำบลมาบกราดคว้าโทรศัพท์เครื่องเล็กแนบแก้มก้าวลงจากหลังพวงมาลัยปิกอัพสีดำเพื่อความสะดวกในการพูดคุย เขากรอกเสียงรับโทรศัพท์และหยุดยืนอยู่ข้างรถสนทนาโต้ตอบกับปลายสาย หนุ่มใหญ่เชื้อจีน ไม่ได้เฉลียวใจไหวระแวงเพศภัยอันใดทั้งสิ้น ก็คงจะคิดว่าตัวเองไม่มีศัตรู เขาพูดโทรศัพท์เพลินโดยไม่สนใจใครอื่น ขณะที่ยามาฮ่ามีโอคันกระทัดรัด ถูกเบรกจอดเพลิด ไม่ไกลจากตัวเขาเท่าใดนัก หนุ่มผมเกลียน เวียงขาลงจากท้ายอาน จ้ำอ้าวเข้าหาคนยืนคาประตูขวาของรถวีโก้สีดำพอถึงระยะฉกรรจ์ หมอนั่นก็ฉกมือขวาเข้าใต้ชายเสื้อและตะปบวัตถุหนึ่ง เฉวียนว่อนออกมาอย่างฉับไว ซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกับที่กำนันตุ๋ยเหลือบเห็นเข้าพอดี ร่างท้วมกระตุกเยือกตาเบิกโพลง เฮ้ย เขาหลุดอุทานตื่นตระหนกและไม่ทันได้ทำอะไรไปมากกว่านั้นพริบตาติดต่อกัน ปะทุแตกของดินขับกระสุนปืนสั้นขนาดหนักก็กำปนาตเกิกก้อง เปรี้ยง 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 โอ้ย อิทธิพัฒน์ตั้งเพชรสิริแผดร้องเจ็บปวดแสนสาหัสด้วยลูกตะกั่วทั้งสามนัด ถล่มบริเวณลำคอเต็มดอกเต็มดวงเลือดแดงสะพรั่งกระฉูดฉีดสาดพล่างร่างท้วมกระตุกสถานไม่เป็นสัมและพังงะเข้ากระแทกหลังกับข้างรถอีกโครมสนั่นแค่นั้นก็เกินตายแต่เพชฌฆาตหัวเกรียน ก็ยังเหนี่ยวไกซ้ำ ชนิดไม่ยอมให้รอดเด็ดขาดเปรี้ยง เปรี้ยง เปรี้ยง หลังเสียงระเบิดกระสุนนัดสุดท้ายร่างโชกเลือด รูดเข้าข้างรถ ลงกระแทกพื้นอีกพลัก มือสังหารหมุนตัวกลับ สับตีนวิ่งอ้าว ไปหาจักรยานยนต์สีแสดสลับขาวที่คู่หูเดินเครื่องจอดรออยู่และทันทีที่มันโดดคล่อมอานซ้อนท้าย ยามาฮ่ามีโอ ก็ถูกบิดคันเร่งแผดเสียงกลาดเกลี้ยว กระชากล้อหมุนตะกุยพื้นผลพรวดออกตัวด้วยความเร็วเต็มเหยียดมันตะบึงออกด้านหน้าห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์ เลี้ยวขึ้นถนนมิตรภาพหายลับ ลอยนวลไปอีกตามเคย คดีนี้ตำรวจโคราชเจ้าของท้องที่ เพ่งเล็งสาเหตุเบื้องหลัง และตั้งเป้าสืบสาวไว้สองประเด็นหลักการเมืองท้องถิ่นหนึ่งละ และที่ไม่อาจมองข้ามก็คือ กรณีที่ผู้ตาย มีส่วนพัวพันกับการฆาตกรรมอพปร.คนดังในพื้นที่ เมื่อปลายปี 2550 ขอขอบคุณ สำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ